ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปีพุทธศักราช 2543 วันนั้นผู้แทนประเทศในกลุ่มลุ่มน้ำโขงตอนบน ซึ่งประกอบด้วย จีน ลาว พม่า และไทย ได้มีการลงนามข้อตกลงการเดินเรือเพื่อการค้าระหว่างประเทศ การลงนามครั้งนั้นส่งผลให้ทุกประเทศจะต้องร่วมกันพัฒนาปรับปรุงเส้นทางแม่น้ำโขง ตั้งแต่เมืองซือเหมาลงมาถึงเมืองหลวงพระบาง รวมระยะทาง 886 กิโลเมตร ให้เกิดความปลอดภัยต่อเรือสินค้าที่มีระวางมากกว่า 100 ตันขึ้นไป แต่อุปสรรคการเดินเรือในลำน้ำโขงก็มักเกิดขึ้นเสมอในช่วงฤดูแล้ง คือระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน และทุกปีก็จะมีคนออกมากล่าวโทษเขื่อนจีนว่าเป็นต้นเหตุให้น้ำในแม่น้ำโขงเหือดแห้งลงอยู่เสมอ ข้อกล่าวหานี้ถูกโต้แย้งจากการศึกษาวิจัย ซึ่งเขียนไว้ในรายงานปีพุทธศักราช 2546 โดยนักวิจัยชาวเวียดนาม ที่เดินทางมาศึกษาผลกระทบต่อระดับน้ำใต้เขื่อน ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในเขตประเทศไทย การตรวจวัดระดับน้ำซึ่งกระทำในระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายน ระหว่างปี 2504 ถึงปี 2536 อันเป็นช่วงเวลาก่อนเขื่อนมั่นวานในประเทศจีนจะสร้างแล้วเสร็จ แสดงผลแตกต่างกับตัวเลขการตรวจวัดระดับน้ำซึ่งถูกบันทึกในช่วงเดือนเดียวกันของปี 2537 ถึงปี 2543 อันเป็นช่วงเวลาที่เขื่อนมั่นวานเปิดใช้งานแล้ว จากการศึกษาพบข้อสรุปที่น่าสนใจว่า ระดับน้ำโขงไม่ได้ลดลงตามคาด แต่กลับเพิ่มขึ้นจากเดิมเสียด้วยซ้ำก่อนสร้างเขื่อน ระดับน้ำโขงในเขตอำเภอเชียงแสนมีความลึกเฉลี่ยที่ 2 เมตร 5 เซนติเมตร หลังเขื่อนสร้างเสร็จแล้ว ระดับน้ำกลับสูงจากเดิมเป็น 2 เมตร 73 เซนติเมตร และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า น้ำในแม่น้ำโขงมีปริมาณการไหลที่อำเภอเชียงแสนเพิ่มขึ้นในฤดูแล้ง หลังจากเขื่อนสร้างเสร็จ โดยปริมาณการไหลของน้ำสูงสุดที่วัดในช่วงฤดูแล้ง เพิ่มจาก 979 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น 1,490 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แม้แต่ในช่วงที่น้ำแห้งที่สุด ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านอำเภอเชียงแสนก็เพิ่มจาก 477 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น 807 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กล่าวโดยสรุปผลการศึกษาครั้งนี้พิสูจน์ว่า ระดับน้ำโขงที่ตรวจวัดในช่วงฤดูแล้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 ถึงปี 2543 เป็นเวลา 39 ปี มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันได้ว่า หลังเขื่อนมั่นวานเปิดใช้งาน ปริมาณการไหลของแม่น้ำโขงได้เพิ่มจาก 654 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 1,055 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นจากปกติถึง61%แสดงว่าเขื่อนจีนมิใช่ปัญหาทำให้น้ำในแม่น้ำโขงแห้งลงไป ข้อมูลนี้ดูจะสอดคล้องกับผลประโยชน์จีนและผลประโยชน์ประเทศผู้ใช้น้ำใต้เขื่อน ส่งผลให้ฝ่ายจีนยืนยันว่า จะกักเก็บน้ำหลังเขื่อนเฉพาะช่วงฤดูฝน และจะปล่อยน้ำเพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าให้มากขึ้นในช่วงฤดูแล้ง และนี่คือข้อมูลการแนะนำตัวเบื้องต้น สำหรับทริปใหม่จากรายการส่องโลก ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านร่วมเดินทางสำรวจแม่น้ำโขงเชิงท่องเที่ยว จากเมืองเชียงแสนไปยังเมืองท่าสบหรวย บนดินแดนประเทศเพื่อนบ้าน ทำไมผู้คนจึงเรียกสายน้ำแห่งนี้ว่าแม่น้ำทองคำโปรดติดตามชมในช่วงต่อไปของรายการวันนี้ครับ การสำรวจของพวกเราที่จัดขึ้นโดยบริษัทแม่โขงเดลต้า จะใช้เวลาเดินทางเพียง2 วันกับ1 คืน โดยมีจุดเริ่มต้นที่ท่าเรือเชียงแสนจังหวัดเชียงราย และไปสิ้นสุดปลายทางที่เมืองท่าสบหรวยในดินแดนพม่า แผนการเดินเรือของเราถูกกำหนดขึ้นอย่างคร่าวๆ โดยผู้จัดการบริษัทเดินเรือเทียนตา ซึ่งมีประสบการณ์เดินเรือบนเส้นทางสายนี้มาร่วม10 ปี เรือที่ถูกเลือกมาใช้ในการสำรวจแม่น้ำโขงครั้งนี้มีชื่อว่านกยูงทอง3เป็นเรือไฟเบอร์กลาสขนาด 52 ที่นั่ง น้ำหนักเบา มีห้องโดยสารกันน้ำ ติดเครื่องปรับอากาศไว้ตลอดลำเรือ ปกติแล้วเส้นทางเดินเรือเชียงแสนเชียงรุ่ง จะถูกใช้เพื่อการขนสินค้ามากกว่าจุดประสงค์เพื่อการท่องเที่ยว เนื่องจากการเดินทางไปเชียงรุ่งจะต้องใช้เวลานานกว่า1 วัน เส้นทางก็ค่อนข้างไกล และเป็นการเดินเรือระยะยาว ทำให้นักเดินทางต้องเตรียมตัวมีเวลาเดินทางเพิ่มขึ้นไปจากวันหยุดสุดสัปดาห์ตามปกติ ทางบริษัททั้งสองจึงร่วมกันสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวสายใหม่ เพื่อสรรหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ มาแนะนำและบรรจุในโปรแกรมท่องเที่ยววันสุดสัปดาห์ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวที่มีเวลาพักผ่อนช่วงสั้นๆ ในรัศมี 250 กิโลเมตรจากท่าเรือเชียงแสน มีจุดสำรวจเพื่อการท่องเที่ยวที่ไม่ปรากฏในแผนที่เดินเรือหลายสิบแห่ง บางแห่งเป็นจุดผ่าน มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว เรือโดยสารไม่สามารถจอดเทียบฝั่งได้ แต่สามารถทอดสายตาชมวิวอันสวยงามได้อย่างปลอดภัย สถานที่หลายแห่งที่เราพบเห็น มีสภาพภูมิประเทศแปลกตา แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติบางแห่งมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นภาพที่ไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อน หากใครไม่ได้มานั่งเรือผ่านทางสายนี้ในช่วงเวลาน้ำแล้ง เพราะระดับน้ำยามปกติ หรือช่วงที่น้ำโขงไหลหลาก ปริมาณน้ำจะสูงกว่านี้หลายเมตร ความสูงของน้ำยามปกติ แม่น้ำโขงตอนบนจะมีความสูงระหว่าง 4-7 เมตร เมื่อน้ำมีระดับสูงมากขึ้น ทิวทัศน์สองฝั่งน้ำจะเปลี่ยนไป ความงามแท้จริงของโตรกหินจะถูกบดบังไว้ใต้น้ำ ซึ่งมักจะท่วมท้นอยู่ตลอดปี การเดินทางด้วยเรือในแม่น้ำโขงยังมีข้อได้เปรียบ เพราะการเดินเรือเป็นการเดินทางที่ปลอดภัย ให้ทั้งความสะดวกแก่ผู้โดยสาร มีความรวดเร็วตามสมควร สามารถกำหนดเวลาเดินทางไปกลับได้แม่นยำ เส้นทางแม่น้ำโขงยังไม่มีทางคดโค้งชวนให้น่าเวียนหัว เช่นเดียวกับที่ต้องประสบจากการเดินรถ ซึ่งจะต้องขับรถผ่านภูเขาสูง บนเส้นทางที่คดเคี้ยวไปตลอดจนถึงจุดหมาย เส้นทางลำน้ำโขงจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจของนักลงทุน ผู้ประกอบการท่องเที่ยวและนักเดินทาง ผู้ต้องการหาทางเลือกใหม่ๆที่สะดวกประหยัดมีความปลอดภัยสูง และมีความรวดเร็วเท่าเทียมกับการเดินทางด้วยวิธีอื่นในที่สุดเรือนกยูงทองสามก็มาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือศพหรวยในเวลาใกล้ค่ำศพหรวยเป็นชื่อที่คนเรือจีนใช้เรียก แต่สำหรับชาวลาหูในประเทศพม่า เรียกเมืองท่านี้ว่าบ้านศพหลู โดยมีที่ตั้งชุมชนอยู่ริมน้ำโขงฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และเป็นจุดผ่านแดนฝั่งตะวันออกเฉียงใต้บนแผ่นดินพม่า ที่ยื่นเข้าไปในเขตแดนจีนลักษณะคล้ายหัวแหลม จึงมีชายแดนฝั่งตรงข้ามที่อยู่ห่างออกไปจากนี้อีก 18 กิโลเมตร เป็นช่องทางนำเข้าสินค้าจีน สภาพของเมืองสบหลู ยังเป็นเพียงเมืองท่าเพื่อการขนถ่ายสินค้าเท่านั้น ชุมชนที่สร้างบ้านเรือนอยู่ริมถนน ปลูกเป็นเพิงพักกั้นฝาด้วยผ้าใบหรือแผ่นไม้อัดแบบชั่วคราว กิจการที่นี่ส่วนใหญ่จัดไว้บริการแก่ชาวเรือจีน จึงมีทั้งโรงเตี๊ยม ร้านอาหาร บ่อนพนัน และหญิงบริการ ที่สร้างเรือนแยกออกไปอีกต่างหาก คืนนี้พวกเราจะต้องหาที่พักค้างคืนที่เมืองสบหลูในดินแดนพม่า และวันรุ่งขึ้น เรือนกยูงทองสามจะเดินทางล่องน้ำกลับไทย โดยเลาะฝั่งซ้ายไปตลอดเส้นทาง เพื่อสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในดินแดนลาว สบหลูตามสำเนียงท้องถิ่นเป็นเพียงเมืองท่าของการขนถ่ายสินค้าที่บรรทุกมาจากประเทศจีนโดยทางรถยนต์ จุดผ่านแดนแห่งนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อใช้เป็นที่ขนถ่ายสินค้าที่บรรทุกมาทางบกจากประเทศจีน และนำลงเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ในลำน้ำโขง ซึ่งเป็นระยะทางสั้นที่สุดในปัจจุบัน เมืองสบหลูจึงกลายเป็นจุดพักเรือของบรรดาชาวเรือสินค้าที่เดินทางขึ้นล่องอยู่เสมอ ซึ่งนานเข้าเมืองท่าก็ขยายตัวออกไป จนเกิดเป็นชุมชนเล็กๆขึ้นมา เพื่อทำการค้ากับชาวเรือโดยตรง สบหลูเป็นชื่อเรียกตามลักษณะที่ตั้งภูมิประเทศ ซึ่งน้ำสองสายไหลมาบรรจบ ใกล้กับปากทางของแม่น้ำหลูเราพบเรือขุดแร่ของจีนจอดลอยลำ เรือขุดแร่เดินทางมาร่อนแร่ในแม่น้ำ เราสอบถามกับชาวบ้านทราบว่า พื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งแร่ทองคำ มีผงแร่ลอยมากับแม่น้ำหลูอยู่ตลอด จึงมีเรือจีนเดินทางมาดูดทรายร่อนหาผงทองคำที่ปากแม่น้ำ ผงแร่ทองคำบริสุทธิ์มีส่วนผสมเจือจางอยู่ในมวลน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง แต่เราสามารถหาดูผงทองละเอียดเหล่านี้ได้ บริเวณหาดทรายริมฝั่งน้ำตอนล่างจากบ้านศพหลูลงมา เนื่องจากบริเวณที่พบเกล็ดแร่ทองคำเป็นพื้นที่สูงชันจึงยากต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ทำให้พื้นที่บริเวณนี้ไม่มีชาวบ้านในรัฐฉาน หรือชาวลาวในแขวงหลวงน้ำทาฝั่งตรงข้าม มาทำการร่อนหาแร่เป็นอาชีพ การร่อนแร่ทองคำเชิงพาณิชย์จึงไม่มีบริษัทใดขอสัมปทาน ส่วนที่พบเรือขุดแร่บางลำมาจอดร่อนหาเศษทองในแม่น้ำเป็นข้อยกเว้น เนื่องจากภารกิจนี้ได้รับการคุ้มครองจากคนในพื้นที่พิเศษ เรือนกยูงทอง3ใช้กำลังของเครื่องยนต์เพียงครึ่งเดียว เดินเรือตามสายน้ำจากเขตแบ่งพรมแดนรัฐฉานประเทศพม่า กับแขวงหลวงน้ำทาประเทศลาว มุ่งหน้ากลับสู่น่านน้ำเขตไทย ระหว่างทางเรามีเวลาเหลือเฟือมากพอให้คณะสำรวจชุดนี้หยุดแวะเยี่ยมชมหมู่บ้านริมน้ำโขงหลายแห่งที่ตั้งอยู่บนฝั่งลาว ห้วยซ่านเป็นหมู่บ้านริมฝั่งโขงในแดนลาว อยู่ห่างจากบ้านสบหลูของพม่าลงมาทางใต้เป็นระยะทางเดินเรือไกลกว่า 113 กิโลเมตร แม้บ้านห้วยซ่านจะตั้งหมู่บ้านอยู่ใกล้น้ำโขง แต่คนในหมู่บ้านนี้กลับมีวิถีชีวิตแบบชาวป่าชาวดง ผิดแผกไปกว่าคนในลุ่มน้ำเดียวกัน ชาวห้วยซ่านไม่ชอบอยู่ใกล้น้ำ ไม่รู้จักการทำประมงจับสัตว์น้ำมาทำอาหาร และยังปลูกตัวเรือนอยู่ลึกเข้าไปจากฝั่ง อยู่ห่างจากริมน้ำโขงไกลกว่า 800 เมตร ที่ตั้งของหมู่บ้านห้วยซ่านเป็นที่ราบเชิงเขา มีการขุดพบตาน้ำใต้ดิน สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ตลอดปี คนในหมู่บ้านไม่รู้จักวิธีต่อเรือ หรือทำเรือขุดเพื่อใช้เป็นพาหนะเดินทาง และยังเลี้ยงชีพด้วยการทำนา ปลูกพืชผัก ออกหาของป่าและล่าสัตว์เพื่อนำเนื้อมาเป็นอาหาร เป็นที่ทราบกันในหมู่ชาวเรือว่า หากต้องการซื้อเนื้อมาบริโภค ที่บ้านห้วยซ่านคือตลาดริมทางที่สามารถซื้อหาได้ ทั้งหมู่บ้านที่เลี้ยงดูแล หรือแม้แต่เนื้อสัตว์ป่า บางครั้งจะเห็นชาวบ้านฝั่งลาวมาตั้งเพิงย่างเนื้อสัตว์ป่ากันริมหาดทราย เนื้อเหล่านี้มีไว้ขายหรือแลกของกินของใช้อื่นๆจากชาวเรือที่ผ่านไปมา คณะของเราเดินทางออกจากบ้านห้วยซ่านเมื่อตอนบ่ายโมง เรือนกยูงทอง3ติดเครื่องล่องมาตามน้ำโขงเพื่อล่องใต้ไปอีก31กิโลเมตร เรือได้ผ่านโค้งน้ำโขงที่ชาวเรือเรียกว่าช่องแคบหมงป่าเหลียวหรือหมาป่าเหลียวหมงป่าเหลียวเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงบีบตัวจนแคบที่สุด ทำให้ท้องน้ำบริเวณนี้มีน้ำไหลเชี่ยวกว่าจุดอื่นๆเส้นทางด้านใต้ลงมาอีก1 กิโลเมตรจึงเป็นแหล่งชุมปลา ก่อนเดินทางกลับท่าเรือเชียงแสน เราได้หยุดเรือที่เกาะกลางน้ำโขงแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับหาดทรายชื่อหมงซีเต่า ที่นี่คือดอนปลาของชาวเรือเป็นหมู่บ้านคนหาปลาซึ่งมาสร้างเพิงที่พักไว้ ปลาแม่น้ำโขงที่ชาวประมงคนนี้จับได้ ถือว่ายังเป็นปลาขนาดเล็กเมื่อเทียบกับปลาที่เคยจับได้เมื่อปีก่อน แต่ละตัวมีน้ำหนักมากกว่า 4 กิโลกรัม และมีราคาซื้อขายกันกลางน้ำโขงได้ราคาค่อนข้างสูงถึงกิโลละ 100 บาทสำหรับปลาทุกชนิด ช่วงสุดท้ายของการเดินทาง ก่อนที่เรือนกยูงทอง3จะผ่านเขตแดนสามเหลี่ยมทองคำเพื่อกลับเทียบท่าฝั่งไทย เรายังมีเวลาอีกกว่าชั่วโมงให้ถ่ายภาพพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่ริมน้ำโขง พระพุทธนวล้านตื้อ เป็นพระเชียงแสนสี่แผ่นดิน ที่ชาวเชียงรายร่วมกันจัดสร้างขึ้นแทนองค์พระเจ้าล้านตื้อที่จมลงสู่แม่น้ำโขงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3พระพุทธนวล้านตื้อสร้างจากทองสำริด มีน้ำหนักทั้งองค์ 69 ตัน หน้าตักกว้าง 9.99 เมตร มีส่วนสูง 15.99 เมตร อยู่ในท่าประทับนั่ง บนเรือแก้วกุศลธรรมลำใหญ่ ใครที่ผ่านบริเวณสามเหลี่ยมทองคำสามารถมองเห็นองค์พระได้โดดเด่นจากกลางแม่น้ำ จึงเป็นที่เคารพสักการะในหมู่ชาวเรือบริเวณสามเหลี่ยมทองคำทุกคน และทั้งหมดนี้คือรายงานล่าสุดของการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวบนเส้นทางน้ำโขงตอนบน ซึ่งเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่กำลังถูกจับตามองทริปนี้เวลาของรายการส่องโลกหมดลงแล้ว กลับมาพบเรื่องน่าสนใจจากทางรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ